คลิปนี้มาโคราชผมจะพามาคาเฟ่ที่บรรยากาศดีมาก สามแปดสอง Space นะครับ สามารถ search หาที่ Google Map ได้เลยที่นี่เขาเป็นระบบสมาชิกนะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านข้อกำหนดให้ฟังนะครับว่าต้องอะไรยังไงบ้าง แต่ใครที่จะมาที่นี่นะครับ ผมก็ search หาคำว่า สามแปดสอง Space โคราชได้เลยสามแปดสอง Space ให้บริการในระบบสมาชิกนะครับ ซึ่งลูกค้าที่เป็นสมาชิกสามารถขอรหัสเข้าไปใช้งานได้นะครับ ตามปกติสำหรับลูกค้าใหม่หรือท่านที่ต้องการเข้าไปใช้บริการชั่วคราว กรุณาติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า หก ศูนย์ เก้า สาม ศูนย์ แปด สอง นะครับผมสักครู่จะมีพนักงานมาให้บริการนั่นเองนะครับสำหรับกฎระเบียบที่นี่นะครับหนึ่งงดสูบบุหรี่ในทุกบริเวณของร้านนะครับยกเว้นลานจอดรถ สอง ห้ามดึงใบไม้ต้นไม้และทำให้สวนเสียหายนะครับสามลูกค้าที่พาบุตรหลานมาต้องดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับผมสี่ไม่ส่งเสียงดังรบกวนผู้อื่นนะครับห้างดกิจกรรมถ่ายรูปพรีเวดดิ้งรับปริญญาโฆษณาสินค้า หกโปรดช่วยกันรักษาความสะอาดและห้ามเข้าไปในเขตห้ามเข้านะครับผมเจ็ดห้ามนำอาหารและเครื่องดื่มจากภายนอกเข้ามารับประทาน และข้อสุดท้ายนะครับลูกค้ารบกวนสั่งอย่างน้อยท่านละหนึ่งรายการยกเว้นเด็กอายุต่ำกว่าสิบปีขอบคุณครับผมส่วนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยาวๆนะครับสำหรับใครที่ชอบความร่มรื่นต้นไม้ใบหญ้าแล้วก็ไปดูกันยาวๆพร้อมกับเสียงเพลงคลอๆกันไปเลยนะครับ
โอ้วินเทจ No entry นึกถึงตรง นี่ไงเรียนเพาะชำเขา อ๋อนี่ นี่ก็มีของวินเทจอยู่ ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่นั่งเล่นนะกฎข้อระเบียบ
ไม่ใช่ อันนี้มันเป็นที่คอยดูลูกค้าเข้ามา
อ๋อ โหปาเจโร่อย่างเท่
นี่ดูมอเตอร์ไซค์คันนี้ดิ แล้วก็มีรหัส
อ๋อ
เก้าสี่ สี่ ของลูกค้าที่เป็นสมาชิก
อ๋อ
จะมีบัตรสมาชิกคนละห้าสิบบาท
อ๋อ มันทะลุไปก็
รู้สึกแย่นะ
ครับ
อายเขาล่ะ อ่ะนี่แล้วกันขนมนมเนย ที่ที่ผมจะไปผมจะไปหาคุณเนี่ย
หนึ่งสองครับเหลืออีกรูปนะครับ
ตรงกลางไม่ชัด บินโดรน
อืม
งั้นไปตัดเสียงเอานะ
ว่าเฮ้ยที่นี่ทำไมสวย
เลยบอกว่ามานี่แหละ
เออมา